TawanReview สวัสดีครับ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เรามีลวดคันชักนะครับ ต่อจาก servo แต่ว่ายาวไม่พอแบบนี้ ลวดคันชักนะครับ ก็วิ่งยาวมานี่ จะมาต่อกับตัว rudder ปรากฏว่าเนี่ยมันสุดพอดี ยาวไม่พอนะครับ ดังนั้นมาดูวิธีการกันครับว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง ง่ายมากครับ ในการแก้ปัญหานะครับ เราก็หาลวดคันชักอันสั้นๆมาอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ท่อหดใช้แค่สองชิ้นแค่นี้เองง่ายๆนะครับ ร้อยนี่เข้าไปนะครับ ที่ตัว control horn ทีนี้เราจะพ่วงสองตัวนี้นะครับ วิธีการก็ง่ายมาก โดยการใช้ตัวนี้นะครับ ท่อหดตัดออกมาสักประมาณ สองสาม ท่อนนะครับ ก็แล้วแต่ ผมจะใช้สองท่อน แล้วก็สอดท่อหดตัวนี้เข้าไป อันที่หนึ่ง แล้วก็สอดท่อหดนี่อีกอันหนึ่งเสร็จแล้วเราเอาสองอันเนี่ยมาทาบกันอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ท่อหดสวมเข้าไปแบบนี้ อันนี้ก็สวมเข้าไปเหมือนกันนะครับ เอาอันไกลก่อนตัวนี้ นี่ยึดได้แล้วหนึ่งอัน ทีนี้เราก็ยึดอันนี้อันที่สอง ตอนนี้ท่อหดก็จะล็อกหนึ่งล็อกสองนี่นะครับ เราก็ใช้ตัวไฟแช็กนะครับรนระวังโฟมไหม้แค่นั้นเองนะครับเรียบร้อยเนี่ยแน่นละเอาละครับ ตอนนี้เราก็ต่อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความแข็งแรงของตัว rudder กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ปกติ ดังนั้นนะครับ ถ้าเรามีปัญหาลวดคันชักที่เราใช้เนี่ยยาวไม่พอเอามาต่อกันได้นะครับ โดยวิธีการง่ายๆ อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ